ไส้กรอกอีสานนะครับใครๆก็ชอบรับประทานนะครับเพราะว่าก็มีความหอมจากการที่เอาไปย่างนะครับวันนี้ผมจะนำไส้กรอกอีสานเนี่ยมาปรับให้เป็นอาหารจานพาสต้านั่นก็คือเฟตตูชินี่ผัดไส้กรอกอีสานครับเอาละครับสำหรับเส้นเฟตตูชินี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นพาสต้าที่มีลักษณะยาวๆนะครับแต่ไม่ได้มาพร้อมกับความยาวอย่างเดียวจะเป็นลักษณะที่ว่ายาวและก็แบนนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติเราเรียกชื่อไม่ถูกเราอาจจะจำเป็นหมายเลขก็ได้ครับก็หมายเลข29นี่แหละนะครับและสำหรับในการเอาไปต้มนะครับต้มอย่างไรให้ al dente เราก็ดูที่หน้าซองเลยครับในกรณีนี้เส้นตัวนี้ใช้เวลาในการต้ม7นาทีเป็น7นาทีจากตอนที่น้ำเดือดดีนะครับน้ำเดือดแล้วเราใส่เกลือลงไปครับผม แล้วก็เส้นครับ จับเวลา7นาทีครับและสำหรับเครื่องที่มากับไส้กรอกอีสานนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ให้หมดเลยครับกระเทียมก็ซอยเป็นแผ่นบางๆครับ หอมแดงนะครับ ขิงนะครับผมเดี๋ยวเราใส่ลงไปผัดด้วยนะฮะส่วนหนึ่งพลจะหั่นไว้ให้เป็นเส้นๆครับ พริกขี้หนูนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็หอมแดงครึ่งหนึ่งครับตามด้วยพริกขี้หนูครับ ตัวของไส้กรอกอีสานนะครับถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยเราก็หั่นเปิดได้นะครับ เราเจียวกระเทียมแล้วก็พริกไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟต่ำๆฮะเอาละครับพอหอมดีแล้วนะฮะเราตักน้ำลวกเส้นครับลงไปสักกระบวยหนึ่งครับ ใส่ไส้กรอกอีสานลงไปครับ ใส่ขิงลงไปด้วยนะครับแล้วก็ปรุงรสครับด้วยน้ำมันหอยนะฮะ ซีอิ๊วขาวครับ พริกไทยดำครับ ผัดนะครับให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยครับรวมกันแล้วก็เข้ากันดีครับเร่งไฟเลยครับ ตอนนี้นะครับเส้นอีก1นาทีจะได้แล้วครับ คนเอาออกมาเลยครับแล้วก็ใส่ลงไปในตัวซอสที่เราทำไว้ ผัดรวมกันนะครับให้ตัวซอสเนี่ยเคลือบเส้นดีครับ ใส่กะหล่ำปีลงไปด้วยครับ แล้วก็ถั่วลิสงเล็กน้อย สำหรับกะหล่ำนะครับผมใส่ตอนท้ายๆเลยเพราะว่าจะให้ยังคงความกรอบอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ตักเข้าจานสวยๆครับ กะหล่ำปีนิดนึงลองก้นจานนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็แต่งด้วยถั่วอีกเล็กน้อยครับหอมแดงสดนะครับที่เมื่อกี้ผลเหลือไว้ครับ ขิงซอยอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็แต่งด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับให้สวยงามเรียบร้อยแล้วครับไส้กรอกอีสานที่เรารู้จักกันดีนะครับถูกดัดแปลงมาเป็นอาหารจานพาสต้าที่คุณจะต้องหลงรักและนี่ก็คือเฟตตูชินี่ผัดไส้กรอกอีสานครับ